เดี๋ยวถ่ายภาพมอบก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวเราลองเสร็จปุ๊บเราถักไขเอาก่อนนะ
จะได้ส่วนหนึ่งก็ จะได้เอาบำรุง ลองนี้เลยนะ นี่แล้วเราก็หันไปดูค้างคาวได้เดี๋ยวนี้นี่เอ้ยเรา
ใช่
นี่ไงเรา
พูดบนข้างเขา
แต่ทีนี้พอกล้องเราเอียง
เออ
เอาละ
ก็เวลามันบินอย่างนี้ก็อาจจะได้บ้างไงครับ แต่เก่านี้จะส่องไม่ได้เพราะว่าต้องเอียงขาไป
ลองดูแล้วต่อไปเรา
โอเคสสคะวันนี้ที่นำกล้องมามอบให้นี่คือเบื้องต้นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ เมื่อ2 วันก่อนนะครับที่ได้มาที่นี่แล้วก็ได้คุยกับท่านนายกแล้วก็ เราคิดว่าเอ๊ะเราจะทำหาวิธีไงแล้วก็คุยกันเรื่องสองกล้องที่จะสามารถ ได้มองเห็นระยะไกลนะครับก็เผอิญว่าได้รับการสนับสนุนจาก ตึกใบหยกสกายนะครับโดยคุณพันเลิศใบหยกเนี่ยท่านก็ได้อนุเคราะห์มานะครับกล้องที่เห็นนี่ก็เป็นกล้องที่ติดตั้งอยู่ที่ตึกใบหยกนะครับในกรุงเทพเนี่ยท่านก็ได้อนุเคราะห์มาให้กับทางเทศบาลได้ใช้ ดูนะครับได้ใช้ไปสักระยะหนึ่งเพราะว่า ถ้าเราสั่งคงจะใช้เวลานานก็ได้รับความอนุเคราะห์แล้วก็เราจะได้มาดูถึง สภาพความอุดมสมบูรณ์นะครับของเขาหน่อเขาแก้วของตำบลบ้านแดนนะฮะแล้วก็ได้เห็น ลิงนะครับที่ ต้องถือได้ว่า ตัวใหญ่กว่าปกตินะครับแล้วก็ เชื่อได้ว่าน่าจะมีอายุหลายปีนะครับเป็นลิงที่ตัวใหญ่กว่าปกติเราก็จะได้ ดูว่าข้างบนแล้วเขาจะใช้ชีวิตอย่างไรอะไรอย่างไรและความอุดมสมบูรณ์ของเขาหน่อเป็นอย่างไรนะครับขอบคุณครับ มันต้องยกเอียงขาเอียงให้หน่อยเอียงให้หน่อยเอียงให้หน่อย
ยืนข้างบนเลยยืนข้างบนเลย
เห็นยังเห็นยัง
ตัวใหญ่ไหมเห็นลิงแล้วบอกด้วยนะ
เห็นถึงพัทยานะอยู่ใบหยกอ่ะจะเห็นเมืองพัทยา
โอเคชัดอยู่ เอามาเวลายังเหลือ
เฮ้ยมาแล้ว
ยังอะไร
แต่ถ้าเห็นลิงมันมาเนี่ยต้องช่วย
ก็มาแรก
แต่
มีค่ะ
ลองนี้เลยนะ นี่แล้วเราก็หันไปดูค้างคาวได้เดี๋ยวนี้นี่